สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่ 1 นะครับ วันนี้พวกเราจะมาสรุปการทดลองที่ 9 นะครับ เรื่องพารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำชนิด 3 เฟสนะครับ จุดประสงค์นะครับ เพื่อปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ 2นะครับ เป็นแนวทางให้พยากรณ์ลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการเปิดวงจรขณะไม่มีโหลดนะครับผม โดยเราจะต่อมอเตอร์เป็นแบบ star นะครับแล้วเริ่มเดินมอเตอร์นะครับ โดยป้อนแรงดันนะครับ ตามตารางเลยนะครับผม โดยแรงดันที่เราป้อนนะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 100 โวลต์จนถึง 200 โวลต์นะครับผม โดยเราจะแบ่งสเกลให้ตามความเหมาะสมนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะวัดกระแสแล้วก็วัดกำลังไฟฟ้านะครับผม จากนั้นเราก็คำนวณหา RC กับ XM นะครับผม โดย RC นะครับเราสามารถคำนวณหาได้จากสูตร V กำลังสองส่วนด้วย P นะครับผม ส่วน XM หาได้จากสูตร V ส่วนด้วย I sin เซตานะครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นขณะโรเตอร์หยุดนิ่งนะครับผม โดยเราจะต่อมอเตอร์นะครับเป็นแบบ star เหมือนกันนะครับ แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งนะครับ โดยใช้ servo brake นะครับ ป้อนแรงดันนะครับ โดยให้กระแสไฟฟ้าเป็นตามตารางนะครับผม โดยกระแสไฟฟ้าของเรานะครับผม จะเริ่มต้นตั้งแต่ 0.16 นะครับ จนถึง 1.6 นะครับผม โดยเราจะแบ่งสเกลให้ตามความเหมาะสมนะครับผม จากนั้นนะครับแล้วก็วัดแรงดันนะครับ แล้วก็วัดกำลังไฟฟ้านะครับผม จากนั้นเราก็จะคำนวณหา R1 บวก R2 dash นะครับ แล้วก็ x1 ส่วนx1 บวกด้วย x2 dash นะครับ แล้วก็ R2 dash นะครับผม โดย R1 บวก R2 dash นะครับ เราหาได้จากสูตร P หารด้วย 3i กำลังสองนะครับผม ส่วน x1 บวก x2 dash นะครับ หาได้จากสูตร square root z กำลังสองลบด้วยวงเล็บ r 1บวก r 2 dash นะครับผม ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับ ส่วน r 2 dash นะครับ เราจะหาได้จาก r 1นะครับ r 1ที่เราได้จากการDC test นะครับผม แล้วก็ r 1บวก r 2 dash นะครับ เราก็จะได้มาจากการล็อกโรเตอร์นะครับผมนำทั้งสองสมการมาลบกันนะครับ แล้วก็จะได้ r 2 dash ครับผม
ครับ3ครับ ต่อไปทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โดยเราจะต่อแบบ star นะครับ แล้วป้อนไฟ DC เข้าไปนะครับ เราจะทำการ fix กระแสนะครับ โดยจ่ายที่ 10%ถึง 100%นะครับ โดยพิกัดของกระแสอยู่ที่ 1.6 นะครับ ทำการวัดค่าแรงดันของ DC นะครับ และนำค่าที่ได้ของ V และ I นะครับ หรือว่าแรงดันและกระแสนะครับ มาทำการคำนวณหา RDC นะครับ 4 ครับ มอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสแบบวาล์วโรเตอร์นะครับ เราจะต่อแบบไม่มีโหลดนะครับ เราจะทำการกำหนดนะครับ แรงดันไว้ที่ 100 นะครับจนถึงพิกัดคือ 220 นะครับ แล้วทำการวัดค่าของกระแสแล้วก็ power นะครับนำมาคำนวณหา RC Theta XM N แล้วก็ค่าสลิปแล้วก็ค่า torque นะครับ โดย RC นะครับ เราจะได้จากการใช้สูตรก็คือใช้ v กำลังสองส่วนด้วย p นะครับ เซตาเราจะได้จาก arc cos ส่วน p arc cos ส่วน arc cos คูณ p ส่วน v คูณ i นะครับ xm นะครับ เราจะได้จาก v ส่วน i sin เซตานะครับ แล้วก็ค่าสลิปนะครับ เราจะได้จาก 1 ลบความเร็วมอเตอร์นะครับ ส่วนความเร็วเริ่มต้นนะครับ และค่า torque นะครับ หรือแรงบิด เราจะได้จาก p ส่วนโอเมก้า n นะครับ หรือ p ส่วน2พาย n นะครับ ส่วน 60
ลำดับขั้นตอนการทดลอง 5 ขณะโรเตอร์หยุดนิ่งแบบวาล์วโรเตอร์ 5.1 ต่อมอเตอร์แบบสตาร์แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่ง โดยใช้เซอร์โวเบรกป้อนแรงดัน จากตารางนะคะ เราจะให้กระแสพิกัดที่ 10% ไปจนถึง 100% โดยมีค่ากระแสที่ 10% คือ 0.29 แอมป์ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไปจนถึง 100% คือค่า 2.9 แอมป์ แล้วทำการบันทึกค่าแรงดัน ที่กระแสพิกัด 0.29 แอมป์ ได้ค่าแรงดัน 13 โวลต์ ค่าแรงดันนะคะจะมีค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ไปจนถึง 2.9 แอมป์ มีค่า 107 โวลต์ และทำการบันทึกค่ากำลังไฟฟ้านะคะ ที่กระแสพิกัด 0.29 แอมป์ มีค่ากำลังไฟฟ้า 2.8 วัตต์ และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ที่กระแสพิกัด 2.9 แอมป์ จะมีค่ากำลังไฟฟ้า 160 วัตต์ค่ะ และค่า R1 บวก R2 พามนะคะ จะหาได้จากคำนวณโดยใช้สูตร P ส่วน 3i กำลังสองค่ะ แล้วทำการคำนวณและบันทึกค่าลงในตาราง และ x 1บวก x 2พามนะคะ หาได้จากสูตร square root z กำลังสองลบวงเล็บ r 1บวก r 2ทั้งหมดยกกำลังสอง และค่า r 2พามนะคะ จะหาได้จากสูตร r 1ลบวงเล็บ r 1บวก r 2พามทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วทำการคำนวณบันทึกค่าลงในตารางค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขณะโรเตอร์หยุดนิ่งแบบวาล์วโรเตอร์นะคะ เราจะทำการต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งนะคะ โดยใช้เซอร์โวเบรก ป้อนแรงดันโดยให้กระแสไฟฟ้าเป็นไปตามตารางนะคะ โดยการทดลองนี้เราจะทำการปล่อยกระแสอาร์มิเจอร์นะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 10%จนถึง 100%หรือที่พิกัดนะคะ จากนั้นทำการวัดแรงดันแล้วก็ค่ากำลังไฟฟ้า แล้วนำค่าที่เราวัดได้นะคะ ไปคำนวณหาค่าความต้านทาน โดยค่า R1 บวก R2 แดชนะคะ หาได้จากสูตร P ส่วน 3I กำลัง2ค่า x 1บวก x 2 prime หาได้จาก root z กำลัง2ลบ r 1บวกด้วย r 2ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ค่า r 2แดชนะคะ หาได้จาก r 1บวก r 1ลบด้วย r 1บวก r 2แดชทั้งหมดยกกำลัง2ค่ะ จากการทดลองนะคะก็จะเห็นได้ว่า เมื่อเราปล่อยกระแสอาร์มิเจอร์เพิ่มขึ้นนะคะ ค่าความต้านทานต่างๆนะคะ ก็จะลดลงค่ะ
ลำดับขั้นตอนการทดลองนะครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ หาความต้านทานภายนอก R internal นะครับ เราจะหาความต้านทานภายนอก มีทั้งหมด 7 ย่านนะครับ เพื่อหาความเหมาะสมในการเลือกใช้นะครับ ในการ braking นะครับ ตอบคำถามนะครับ 1 จากการทดลองเพื่อหาค่า RC และ XM ค่าที่น่าจะนำมาใช้มากที่สุดคือกรณีใดเพราะเหตุใดนะครับ ตอบค่าเฉลี่ยของการทดลองในแต่ละช่วงนะครับ เพื่อให้ได้ค่าใกล้เคียงค่าจริงมากที่สุดครับ เราจะเลือกใช้ตัวที่ได้ค่าใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ ข้อ 2 นะครับ การทดลองส่วนของมอเตอร์แบบกรงกระรอก นี้น่าจะใช้ได้กับมอเตอร์คลาสใด เพราะเหตุใด ตอบสามารถใช้ได้กับมอเตอร์ทุกคลาสนะครับ แตกต่างกันที่การหาค่า x1 และ x2 นะครับ 3 x1 กับ x2 แดชนะครับ ของมอเตอร์แบบกรงกระรอก แยกกันอย่างไร ตอบนะครับ แบ่งได้ตามคลาสของมอเตอร์นะครับ ดังตารางเลยนะครับ rotor design นะครับ วาล์วโรเตอร์ design A design B C นะครับ แล้วก็ค่า x1 x2 นะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ การหาค่าพารามิเตอร์จะหาได้ 3 วิธีนะครับ แต่ละวิธีจะได้ค่าพารามิเตอร์แต่ละตัวดังนี้นะครับ การทดลองแบบไม่มีโหลดจะได้ค่า RC และ XM นะครับ 2 การล็อกโรเตอร์จะได้ค่า R1 บวก R2 แดชนะครับ 3 การป้อนไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ หรือ DC test นะครับ จะได้ค่า x1 บวก x2 แดชนะครับ ทั้ง 3 ค่านี้เพื่อหาความเหมาะสมในการเลือกใช้ของมอเตอร์นะครับ ว่าควรใช้ขนาดเท่าไหร่ยังไงนะครับ กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ